พลาดแล้ว
อ่าสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ครับอ่าป๋าป๋าไปรบมาจากที่ไหน
นักรบ สันทองลองจ้างบ้านนา ทุ่งอิน
ทุ่งไหหิน
ครับ
สถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไง
โอ้โห ตะกอนนน เช้ามาเอ้ยมึงยังอยู่วะ
ครับ
เออไม่ตายกลางคืนมันถล่มหมด
ครับ
มันลอยๆนัดปืนใหญ่มันยิงมา
ครับ แล้วเราไปโดนที่ไหน
ที่ไอ้ บ้านนา
ที่บ้านนา
ครับพี่
โอ้เป็นตอนนั้นรบหนักเลย
โอ้โหมันยิงมาแต่ละนัด
ครับ
ไอ้แต่ละคืน มันจะถล่มทหารไทย
ครับ
ให้หนีหมดเลยไงแต่ทหารไทยไม่หนี
อืม ครับ
สู้
สู้
อ้าว ถ้ามีลมหายใจอยู่ไม่มีหนี
ครับอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ทั่วโลกเนี่ย
อ้าวทหารไทยสู้
สู้
สู้ทุกคน
ทีนี้ประชาชนคนไทยที่เขาไม่เคยไปร่วมรบเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงเขาบ้างไหม
ก็คิดถึงแนว แนวแนวหน้าบ้าง
เออ
ทหาร
เออ
เป็นรั้วของชาติถ้าไม่มีทหาร ประเทศอยู่ไม่ได้เฮ้
โอ้สุดยอดนะครับนี่ก็คือ
อ่า
อีกนะครับ
อ่า
ในเรื่องสิทธิสวัสดิการนี่อยากจะให้ทางผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขาช่วยเหลือยังไงบ้าง
ท่านครับผม นักรบนิรนาม สำทองลองแจ้ง
เออ
ตาบอดข้างหนึ่ง
เออ
ข้างซ้ายขาขวาหัก
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ รับเหรียญ ชั้นหนึ่งเลย
ครับ
ได้ชั้นสาม ผู้อำนวยการท่าน พอช่วยอนุเคราะห์ ให้กำลังพลผู้น้อยด้วยเอ๊
โอเคชัดเจนครับผม ครับก็เป็นแง่คิดมุมมองของ ฐานผ่านศึกท่านหนึ่งนะครับซึ่งไปรบปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ครับสวัสดีครับท่าน